สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนหาเจ้าดาบ escanor แบบเออ แบบ แบบดีๆเลยอะแบบเออแบบไม่แบบ หาแบบรวดเร็วนะเออก็ จะเป็นยังไงมารับชมกันเลยนะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาอันนี้ด้วยนะสอนหา raid dungeon สีแดงนะเออ ผมก็จะบินหาไปเลยกันเอ้ยผมก็จะบินหาไปเลยนะอ่ะก่อนอื่นผมก็จะให้ทุกคนมาดู damage ของ escanor มา damage อันแรก โอ้สองร้อยล้านนะฮะ damage skill แรก เอ่อสี่ล้านล้าน skill สอง หกล้านล้าน skill สามนะฮะแปดล้านล้าน skill สี่นะฮะ เก้าล้านล้าน skill ห้านะฮะ skill ห้า สิบสามล้านล้าน skill สุดท้ายนะหรือว่า skill ที่หกนั่นเอง damage เท่าไหร่มาดูกัน damage สิบหกล้านล้านนะเออถือว่าแรงใช้ได้เลยนะเจ้าดาบนี้อาจจะเป็นดาบที่แรงที่สุดในณตอนนี้เลยก็ได้นะ เออ มาผมก็จะมาหากันเลย แบบนะฮะ อันแรกใช่ไหมผมก็จะหาเป็นเจ้านี่แล้วกัน นี่ ออฟเอ่อออฟอะไรวะผมลืม ออฟ human แล้วกันนี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่ ผมพาไปหานะอ่ะให้ทุกคนมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ทุกคนเห็นไอ้เจ้านั่นไหมเออให้ทุกคนบินไปหรือว่า warp ไปก็ได้อะผมขออนุญาต warp ชื่อจะชื่อว่า Ice Ice Island นะ โอ้ยแต่ไม่ผม lag ขนาดนี้วะทุกคน เดี๋ยว warp ไปไม่ได้เนี่ย Ice Island นี่ warp มาแล้วแล้วมันก็จะมีบอสจะเกิดอยู่ตรงนี้นะจะเป็นบอสตัวเล็กนะ แต่บอสตัวใหญ่ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดเกิดในช่วงฮาโลวีนเออใช่มันจะเกิดในช่วงฮาโลวีนโอกาส drop อยู่ที่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะมาดูกันอันชิ้นต่อไปคืออันนี้นะฮะ ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันจะเป็นเจ้าอ่าลิต้านะเออ อาจจะเป็นสิ่งที่แบบว่าหายากสุด เพราะว่าตอนนี้ผมมีแค่สองอันเอง มาวิธีการหาก็มีสองแบบนะฮะก็คือว่าไปเกาะแรก ไปเกาะแรกใช่ไหมแล้วก็ให้ทุกคนเดินตรงมาปุ๊บและทุกคนมาหยิบเบ็ดตกปลาใช่ไหมแล้วทุกคนก็มาตกตรงนี้นะมันมันก็จะมีโอกาสได้อยู่นะแต่อาจจะน้อยเห็นไหมผมตกทั้งวันอะประมาณห้าชั่วโมงอะผมได้แค่สองอันเองทุกคน มา เดี๋ยวไปดูอีกแบบหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งต้องไปเกาะเอ่อ ตรงไหนวะหาก่อนนะทุกคน นี่ตรงนู้น ให้ให้ทุกคนมาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็บินไปหรือว่า warp ไปก็ได้นะตรงนี้นี่ประมาณนี้เลย เกาะมันก็จะชื่อว่าเอ่อมันเป็นเกาะสุดท้ายเลยทุกคน Sea Beast Island เอ่อมันก็จะอยู่ทางซ้ายมือเรานะ นี่ ให้ทุกคนแบบว่ามากดตรงเนี้ย ดึงดาบนะเออมากดดึงดาบนะทุกคน นี่โอกาส drop ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ drop ยากมากเออ มาดูชิ้นต่อไปเออชิ้นต่อไปผมจะหาเป็นเจ้า ออฟออฟอะไรดี ออฟโกแล้วกัน ใช่ป่าวะ น่าจะออฟโกเนี่ยแหละ เนี่ยเนี่ยแหละครับทุกคน เออใช่ ออฟโกให้ทุกคนไปเกาะแรก สมมตินี่คือผมอยู่เกาะแรกนะ ปุ๊บ พอมาเกาะแรกใช่ไหมทุกเห็นเอ้ยไม่ใช่ ทุกทุกคนเห็นเอ่อเจ้าโรงงานตรงนู้นไหม นั่นน่ะนั่นน่ะเออ ให้ทุกคนไปเว้ยบินไปก็ได้ หรือว่า warp ไปก็ได้อ่ะขออนุญาต warp นะเออมันจะชื่อว่า Factory Island ประมาณนี้ แล้วก็มาตีเจ้าโรงงานนะนี่โรงงานเกิดพอดีเลยทุกคน นี่ให้ทุกคนมาตีโอกาส drop ออฟโกอยู่ที่สิบเปอร์เซ็นต์มาตีเลย นี่ไม่ drop มาเดี๋ยวผมก็จะสอนหาชิ้นต่อไปเลยก็เป็นเจ้า Sun Energy นะ เดี๋ยวผมให้ดู Sun Energy ไหนวะ นี่ประมาณนี้เลยนะ เป็นดวงอาทิตย์ มาให้ทุกคนมาก่อนแรกนะ แล้วก็หาเจ้าประตูวาร์ปนะ เออ ตอนนี้ผมก็หน้านั่นไงประตูวาร์ปอยู่นู่น นี่ผมเจอแล้ว มันจะเกิดประตูวาร์ปน่าจะเกิดทุกๆประมาณสองสองทีมั้ง อยากให้ทุกคนเข้าไปใช่ไหม พอเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะแบบว่า มี rate ใช่ไหม ผมแนะนำให้ทุกคนกดเป็น Infinity นะ เออ ว่าอันที่สองนั่นแหละ เออ มาดูชิ้นต่อไปก็จะเป็นเจ้า ชิ้นนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนะทุกคน มาก่อนแรกก่อน วิวอ่า นี่ เป็นเจ้าออฟสีดำๆเนี่ยแหละฮะ เออ ออฟสีดำๆต้องหาจากเจ้าเกาะบอส แต่แต่จะไม่ใช่เจ้าเกาะบอสเกาะนั้นนะ เออ ไม่ใช่นะ มันก็จะอยู่หลังเกาะอีเวนต์นะฮะทุกคน นี่ ทุกคนเห็นเกาะอีเวนต์นะ เออ ให้ทุกคนแบบว่าเปิดประตูวาร์ปไปเว้ย แล้วก็มาหลังเกาะอีเวนต์ พอมาหลังเกาะอีเวนต์เสร็จแล้ว ทุกคนเห็นเจ้านั่นไหม ทุกคน บินไปเว้ย หรือว่าวาร์ปไปก็ได้อะ แต่ผมขอ ให้ให้ทุกคนดูแล้วกันว่าเกาะนี้มันชื่อว่าอะไร ชื่อว่าเฟมโตไอซ์แลนด์นะ เห็นไหมเออ นี่และผมแนะนำให้ทุกคนมาตีเจ้านี่นะ เอ่อ เจ้า แลกหน้านะ อืม spawn แล้วนี่ แลกหน้ามันจะ drop เป็นเจ้านี่นะ เจ้าออฟอะไรก็ไม่รู้นะ เออ แต่มันโอกาส drop อยู่ที่สามเปอร์เซ็นต์นะ เออ มาเดี๋ยวผมตีให้ดู ก็อาจจะไม่ได้อึดอะไรมากนะ แต่ถ้าทุกคนตีตัวอื่นนอกจากแรงหน้ามันก็จะไม่ได้นะ ทุกคนดูดิ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่มันจะไม่มีเลยนะ นี่ เห็นไหมเออ แรกหน้าจะมันจะมีตัวเดียวนะฮะ เออ เดี๋ยวผมพาไปดู ดูของชิ้นต่อไปเลยไหม หรือว่ามีแค่นี้วะทุกคน น่าจะมีแค่นี้แหละฮะ เออ นี่แล้วพอรวบรวมของเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ต้อง มาแลกกับเจ้าตัวนี้ใช่ไหม มันต้องใช้เป็นเงิน เอ่อ เท่าไหร่วะ หนึ่ง หนึ่งร้อยล้านนะฮะ หรือว่าจะใส่โค้ดก็ได้ โค้ดก็จะมีประมาณนี้เลย นี่ผมลืมแจกโค้ดนะ นี่เบนี่ มารุ ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ปุ๊บใส่แล้วแต่อันนี้ผมใส่แล้วนะเออ ต่อไปเป็นเอ่ออะไรวะ escanor escanor เฮ้ยพิมพ์ผิด ไปจะไปล้นละมาประมาณนี้นะเออแล้วก็จะได้เงินอีกนิดหน่อย นี่ประมาณนี้เลยนะแล้วก็เอามาแลกกับไอ้เจ้าตัวนี้ได้ส่วน gem ผมผมแนะนำนะให้ทุกคนไปหาที่เอ่อเจ้าเกาะ diamond นะนี่ ที่ที่ผมมาเห็นไหมเออนั่นอ่ะ นี่ ปึ๊บ นี่ถ้าถ้าผมตีตัวหนึ่งใช่ไหมมันจะได้เยอะมากเลยเห็นไหมเป็นหมื่นเลยนะทุกคน ตีตัวที่สองดูนี่แปดหมื่นเยอะมาก นะเออเกือบแสนเลยนะแต่ละตัวเนี่ยเออ ถือว่าใช้ได้เลยนะเออผมแนะนำให้ทุกคนฟาร์มเพชรที่ตรงนี้นะ ส่วนเงินที่ผมมีเยอะๆเพราะว่าผมใส่โค้ดด้วยใส่โค้ด สองโค้ดคือแบบได้เงินเป็นพันล้านนะทุกคน เท่าไหร่วะ โหเดี๋ยว สิบสิบล้านล้านเออ นี่อ่ะนี่ก็คือว่า คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับเออผมก็จะมาสอนหาเจ้า escanor อย่างรวดเร็วนี่รวดเร็วพอยังครับ รวดเร็วพอยัง เออแค่นี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมมาถึงตอนนี้กดใจกดติดตามให้ ให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะเออ